สวัสดีครับ ทักทายยามสายๆครับเพื่อนๆ พามาอัปเดตอ้อยอาโกกิที่ เพาะกล้าวางแปะกับพื้นดินแบบแนวนอนแบบจมครึ่งท่อนนะครับ ว่างอกไหม อัตราการงอกแล้วก็ทิศทางแนวโน้มของการงอก น่าจะได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับในหน้าฝนนะครับ เดี๋ยววางจมนะครับ ถ้าจมเดี๋ยว อ่า มันฝนตกชุกนะครับ มันจะมีความชื้นเกินไป มันจะชุ่มน้ำเกินไป วางจมสักครึ่งหนึ่ง นะครับ ให้ตามันแปะ ตาด้านข้างอ่ะมัน มันอยู่ในระดับเดียวกับไอ้พื้นดิน นะอย่าให้มันจมสักทีเดียวเดี๋ยวเน่า ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ <laughs> ตกค่อยตกแรงตกเกือบทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ ขณะอ่อนๆที่มันพร้อมทะยาน โตแล้วก็นี่ครับพุ่งปุ๊ด พุ่งปุ๊ดส่วนใหญ่จะเป็นยอดแหละส่วนใหญ่จะเป็นอ่อนๆส่วนยอด ส่วนอ่อนจะพุ่งเร็วกว่าแต่รากจะงอกช้า แต่ส่วนที่กำลังพอดีก็รากงอก รากงอกอ่าดีแล้วก็แต่จะแต่จะโตช้าหน่อย แต่อย่างเงี้ยแข็งแรง อย่างเงี้ยแข็งแรงกว่า อ่าส่วนยอด อีกนะครับ นี่ส่วนกลางๆลำเนี่ยพอดีเลยพลังงานรากตาตาตุ่มรากพร้อม ตุ่มรากดีก็จะไว ส่วนอ่อนก็จะพุ่งเร็วจริงแต่รากจะงอกช้าหน่อย อาจจะพุ่งอยู่ครับ แต่รากจะงอกช้านิดนึง นี่ครับ แปะแนวนอนนะ หน้าฝนจะให้ท่วม ลองไปทำดูครับ เปอร์เซ็นต์ได้เยอะครับ วิธีนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ครับผม อ้อยอาโกกิ